คุณคิดว่าสิ่งที่เห็นอยู่นี้คือรูปปั้นหินใช่ไหมครับ ผิดถนัด เพราะข้างในเปลือกแข็งนี้เคยเป็นมนุษย์ที่ยังมีลมหายใจ แต่ถูกแช่แข็งไว้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิตนานกว่า 2,000 ปี ย้อนกลับไปปี ค.ศ. 79 Pompeii คือเมืองตากอากาศสุดหรูของโรมัน ผู้คนกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ค้าขาย อาบน้ำแร่ โดยไม่รู้เลยว่า ปีศาจร้ายกำลังตื่นขึ้นเหนือหัวพวกเขา ทันใดนั้น ภูเขาไฟ Vesuvius ก็ระเบิด แต่มันไม่ใช่แค่ลาวาไหลช้าๆ แบบในหนัง สิ่งที่คร่าชีวิตพวกเขาคือ คลื่นไพโรคลาสติก หรือก๊าซร้อนผสมเถ้าถ่านที่พุ่งมาด้วยความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และร้อนจัดถึง 300 องศา มันมาเร็วมากจนไม่มีใครหนีทัน ความร้อนทำให้สมองเดือดและเสียชีวิตทันที ร่างกายถูกเถ้าภูเขาไฟทับถมหนาหลายเมตร กลายเป็นแม่พิมพ์ห่อหุ้มร่างเอาไว้ เมื่อเวลาผ่านไป ร่างเนื้อสลายไปตามกาลเวลา เหลือทิ้งไว้เพียงโพรงอากาศรูปร่างมนุษย์ใต้ดิน จนกระทั่งนักโบราณคดีใช้วิธีเทปูนปลาสเตอร์ลงไปในโพรงเหล่านั้น วินาทีที่กระเทาะดินออกมา โลกถึงกับช็อก เพราะเราได้เห็นวินาทีสุดท้ายของพวกเขาชัดเจน แม่ที่กอดลูกน้อย ชายที่ยกมือป้องปากด้วยความกลัว หรือสุนัขที่นอนขดตัวด้วยความเจ็บปวด พวกเขาไม่ได้ถูกปั้นขึ้นมา แต่พวกเขาคือคนจริง ๆ ที่ถูกสตัฟไว้ด้วยเถ้าถ่านแห่งความตาย ร่างเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่าความตายมาเยือนได้โดยไม่บอกกล่าว ธรรมชาติยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์จะต่อกร และอำนาจเงินทองของชาวเมือง Pompeii ก็ซื้อเวลาหนีไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ถ้าคุณรู้ตัวว่าพรุ่งนี้โลกจะแตก สิ่งสุดท้ายที่คุณจะทำในวันนี้คืออะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าถัดไป